สวัสดีค่ะ ก็วันนี้กลับก็มารีวิวเป็นสกุชชี่ เอ่อ ไม่แท้นะคะ ทั้งหมดเลย ราคา ถูกมากๆเลย สนใจนะคะ ทัก ไอ ดี ไลน์นี้มานะคะ jjocing นะคะ หรือว่าเข้าไปติดตามได้ที่ใน IG jjc underscore squishyshop นะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย โอเคค่ะ สินค้าในราคา สิบ บาทนะ ก็จะเหลือสองตัวเท่าเดิมเลยค่ะ ก็จะมีเป็นบัน บันสีเหลืองนะคะราดช็อกโกแลต แล้วก็เป็นแครกเกอร์นะคะ ในราคาชิ้นละ สิบ บาทนะ ยังเหลือเท่าเดิมนะคะ ต่อไปชิ้นละ ยี่สิบ บาทนะคะ ก็ยังเหลือเท่าเดิมเลยนะ ชิ้นละ ยี่สิบ ก็จะมี เป็น แซนด์วิชสีเขียว มีเป็น ปังปอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็น บัน สโลนะ ก็จะมีทั้งหมด สามอันก็เหลือเท่าเดิมนะคะ อืม ก็จะมีเป็นมาการอง เหลือสองตัวเท่าเดิมนะคะ อืม นิ่มๆนะ ก็จะเป็น มาการองอย่างนี้ สโลนิดๆนะคะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ เอ่อ บันเมลอนนะ แล้วก็จะเป็นโดนัท ก็ เป็น ปังแมวนะคะ ก็แบบยี่สิบบาทก็จะเหลือเท่าเดิมเลยนะ ชิ้นละ ยี่สิบบาทนะคะ ต่อไปก็ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ตอนนี้เหลือสามชิ้นก็จะมี เป็น เฮดบันหมี่ฟูนะคะ มีเป็นเค้กสีฟ้า นิ่มๆนะ แล้วก็จะมีเป็น ปังแผ่นนะคะ ก็สามชิ้นนี้ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ก็สามสิบบาทนะคะ ก็เหลือสองชิ้นนี้นะคะ มีเป็นมาการองสีส้มนะ แล้วก็เป็นขนมไหว้พระจันทร์นะคะ สโลนะ ก็ถ้าซื้อสองชิ้นนี้ จากหกสิบลดเหลือเป็นห้าสิบนะคะ ชิ้นละสามสิบบาทค่ะ ต่อไปชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเหลือเป็น ไอติมตักนะ ตอนนี้เหลือสามสี ก็สโลนะคะ นี่ก็จะเหลือสองสีนี้นะ จะเหลือเป็นสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นไอติมโคนนะคะ สีชมพู นิ่มสโลนะ แล้วก็จะเป็น บัน บันมีเดียมนะคะ ตัวนี้ก็จะนิ่มๆนะคะ ก็จะเหลือเป็นซาลาเปานะ นุ่มหอมสโลนะคะ ก็ชิ้นละสามสิบห้าเหลือแค่นี้นะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเต้าหู้สีเขียวนะ ก็ตัวนี้ชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ นุ่มหอมสโลนะคะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สนใจหรืออะไรสนใจทักนี้นะ สนใจทักมาที่ jjocing นะคะ หรือว่าเข้าไปติดตามดูเรื่องเพิ่มเติมได้ที่ jjc underscore squishyshop นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย